ขัดก๊อกน้ำแล้วก็ล้างทิ้ง ล้างฝุ่นทิ้งไปได้เลย ตรงเม็ดพระศกก็ ใช้แปรงทองหลวง แปรงทองหลวงนะครับขัด น้ำเบาๆขัด ในซอก ในร่องของเม็ดพระศก ใช้แปรงทองเหลืองขัดออก นะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นเป็น เนื้อทองเหลืองดำๆขัดออกให้มากที่สุดนะครับ ขัดเพื่อให้เราทาพื้นผิวติด หลังจากที่เขาลมไว้ถ้าเราไม่ขัดออก สีที่ทาลงไปจะติดเกาะไม่ดี ต้องให้ติดเกาะกับพื้นโลหะ องค์เล็กจะทำงานง่ายองค์ใหญ่ก็เหมือนกันองค์ใหญ่ก็ใช้เครื่องมือไปปั่นไปทำช่วยแปรงทองเหลืองก็ยังได้ใช้อยู่บางที่บางจุด แต่ต้อง มีตัวเซฟกันความสกปรก ผ้ากันเปื้อนต้องมี ครับ เสื้อก็ให้เหมาะกับ การทำงานเพราะงานพวกนี้จะต้องสกปรกก่อนถึงจะสวยงาม ในซอกที่เป็นร่องลึกนะครับที่มือกระดาษทรายเข้าไม่ถึงก็แปรงทองเหลืองครับช่วยได้เยอะ ขนแปรงจะลงไปตามซอก ตามนี้ขัด ได้เช่นกันครับ ในซอกในร่องที่เป็นรายละเอียด นิ้วเท้านะครับนิ้วมือพระหัตถ์ พระบาทนะครับใช้ แปรงทองเหลืองช่วยแล้วก็เช็ด ล้างออก นี่เราก็ใช้น้ำยา ล้างจานครับน้ำยาล้างจานล้างไล่ความมัน ฟองน้ำธรรมดานะก็ได้นะครับ ชุบเช็ดล้าง ไล่คราบ มันออกนะครับจากตัวพื้นผิวโลหะให้หมด ครับตั้งแต่พระเศียรลงไป จนถึงฐานข้างล่างนะครับ มันจะล้างผงซักฟอก น้ำยาล้างจานใช้ได้หมดครับล้างทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ถ้าองค์ใหญ่ก็ ใช้รูปตั้งแต่ข้างบนลงไปข้างล่างนะครับน้ำจะไหลจาก ที่สูงลงไปที่ต่ำแล้วทำงานได้ง่ายขึ้น เมื่อล้างด้วย ผงซักฟอกน้ำยาล้างจานแล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาด อีกรอบหนึ่งนะครับ ล้างน้ำยาออกให้หมดนี่จะไม่มันละมือเราโดนน้ำยาล้างจาน มันก็จะไล่ความมันที่มือออกไปด้วยนะครับแล้วก็ชุบล้างนะครับเอาคราบน้ำออกให้หมด นะครับไม่ให้มีน้ำ ใช้ผ้าใช้ฟองน้ำ ครับ ชุบ ตรงที่น้ำขังตรงที่เป็นซอก ตรงที่เป็นซอกชุบเช็ดออกนะครับใช้ฟองน้ำ ชุบซับออก ปั้นบิดมันมาด แล้วก็เช็ด องค์ใหญ่ๆก็เหมือนกันครับฟองน้ำก็จะใช้ใหญ่ขึ้นเยอะขึ้น นี่ก็จะมีผ้าอีกพื้นหนึ่งซัก อย่าให้มีฝุ่นหรือมี สิ่งสกปรกซักแล้วเรียบร้อยก็มาซับครับ ซับตัวพื้นผิวโลหะที่น้ำเกาะอยู่ให้แห้ง อีกครั้งหนึ่ง เราก็จับตรงที่ ซับไปแล้วนะครับ องค์เล็กก็จะทำงานได้เร็วแล้วก็ง่ายสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็รอให้แห้งสนิท ด้วยแดด ด้วยธรรมชาติด้วยสภาพอากาศหรือถ้าจะให้เร็วขึ้นกว่านั้นก็ถ้ามีไดร์เป่าผมก็ใช้ไดร์เป่าผมช่วยเป่า ให้น้ำ ระเหยแห้งออกไปได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่เราจะ ใช้แบบธรรมชาติไม่ได้ใช้เครื่องมือเข้ามาช่วย ก็ทิ้งระยะเวลาไว้สักพักหนึ่งถ้ามีแดดก็เอา นำไปผึ่งแดดไว้สักชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับถ้าแดดจัดๆน้ำก็จะระเหยออกไปจากพื้นผิวของโลหะโลหะนี้ จะดูดความชื้นไว้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นต้อง มั่นใจว่าให้แห้งสนิทซะก่อนค่อยไปทำงานกระบวนการต่อไป นะครับโอเคครับ